กิจกรรมเพื่อการเรียนรู้ การแข่งขันเพื่อส่งเสริมทักษะ การประกวดเพื่อเติมเต็มประสบการณ์ พร้อมพูดคุยแนะนำหลักสูตรต่างๆที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัย แนะแนวการสอบการศึกษาต่อ ทั้งหมดนี้ ติดตามได้ใน RT Freshy ทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยุราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ RT Freshy นะครับ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ โดยมีผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสอนชัยบุตรแก้ว หรืออาจารย์แจ็คนะครับ ตัวแทนจากคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยได้พูดคุยกับพี่นะครับ ซึ่งปัจจุบันได้รับตำแหน่ง Mister Global Thailand ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สามนะครับ สาขาพละศึกษาและนันทนาการครับผม มาให้พี่แนะนำตัวอีกทีนึงครับ
ก็สวัสดีครับผมชื่อแมนยูสิทธิรักษ์แก้วนิยมนะครับผมเป็น Mister Global Thailand สองพันยี่สิบห้า ครับ
ครับผม ก่อนเข้ารายการเรามีการพูดคุยกันเบื้องต้นเนาะพี่บรรยูเพราะเราจะได้แบบว่ามีข้อมูลให้อาจารย์พูดคุย
ใช่ครับ
เพราะว่าวันนี้ไฮไลท์สำคัญแน่นอนอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวที่เรากำลังออยู่ในช่วงของการเปิดรับสมัครอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับอาจารย์
น้องมหกหรือว่าน้องๆสายวิชาชีพ ปวช ปวส นะครับ แต่วันนี้พยายามจะมาพูดคุยถึงสาขาพละศึกษาและพัฒนาการนะครับ เพราะอาจารย์เพิ่งได้ข้อมูลมาจากทางผู้บริหารเนาะถือว่าเป็นหลักสูตรที่กำลังมาแรงเลย มีจำนวนผู้สมัครที่ค่อนข้างเยอะมาก
ใช่ครับ ปากต่อปากครับผม <laughs>
อ่าใช่ แล้วก็ข้อสำคัญก็คือเราเพิ่งมีพี่บัณฑิตรุ่นแรกเนาะเพิ่งเข้ารับทำปริญญาบัตรไปนะครับ
ใช่ครับ ผมเป็นรุ่นที่สามพอดีครับผม
อ่าโอเคครับผม ตามชื่อรายการอาจารย์เลยก็คือ RT Freshy นะครับ ก็คือวันนี้แน่นอนข้อมูลจะเป็นประโยชน์กับน้องที่สนใจอยากจะมาเรียนด้านพละศึกษาและนันทนาการนะครับ เพราะว่า รายการที่เรากำลังจะ on air อยู่เนาะคือวันรุ่งขึ้นละวันจันทร์ที่แปดธันวาคมนี้นะครับ จะถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้ว ในการที่จะเปิดรับน้องๆ รอบ ที แคท หนึ่ง Portfolio สำหรับน้องมหกนะครับ แล้วก็รอบโควต้าสำหรับน้องปวชนะครับผม งั้นก่อนเข้ารายการให้พี่แมนยูฝากเชิญชวนน้องๆสมัครนิดนึงครับผม
ก็ใครที่กำลังค้นหาตัวเองแล้วก็กำลังตามหาความฝันของตัวเองนะครับผมที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีอาจจะตอบโจทย์ครับผม
อืม
มากันเยอะๆนะครับ
อ่าโอเค เพราะจริงๆแล้วเรามีทั้ง สิบสอง คณะเลยเนาะที่น่าสนใจนะครับ
ใช่ครับ
ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ขายของนิดนึงนะ ผ่านทาง โอ อาร์ อี จี ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ หรือน้องๆที่สนใจอยากจะสมัครเข้ามาศึกษานะครับ ก็คือสามารถสมัครผ่าน apply dot r m u t t dot a c dot t h นั่นเองนะครับผมอ่ะโอเค เรากลับมาพูดคุยข้อมูลเชิงลึกของพี่แมนยูนิดนึงแล้วกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้ทราบมาว่าอยู่ปีสามแล้วใช่ไหมครับ
ได้ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้เทอม สองทับสองห้ หกแปด ก็คืออยู่ปีสามเทอมสองแล้ว
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ งั้นเราเล่าย้อนกันนิดนึงก่อน เพราะว่าพี่แมนยูบอกว่าเป็นรุ่นสาม งั้นช่วงนั้นเดี๋ยวเรากลับไปเล่าย้อนตั้งแต่ช่วงเห็นทราบมาว่าจบม.ปลายมาเนาะ
ใช่
งั้นให้เครดิตโรงเรียนเดิมที่จบมานิดนึง
ก็ผมจบโรงเรียนที่โรงเรียนศรีสงครามวิทยาครับผมเป็นโรงเรียนประจำอำเภอ
อืม
ครับผมของวังสะพุง
อ่า โอเคครับผม ความสนใจด้านกีฬานี้เริ่มต้นตั้งแต่ตอนไหนพี่แมนยู
ตอนเด็กๆเลยครับเพราะว่าชอบไปเล่นกีฬากับคุณพ่อครับคุณพ่อเป็นครูพละเขาชอบไปแบบ
อืม ว้าว
ตอนแรกเล่นบอล
อืม
แล้วก็แบบพอขึ้นมัธยมมาก็เป็นนักวิ่ง
อ่า
ตามความฝันของตัวเองครับผม
อ่า โอเคครับผม ก็แปลว่าเก็บ portfolio เกี่ยวข้องกับทางด้านกีฬามาต่อเนื่องอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ เพราะว่าการจะสมัครเข้ามาในส่วนของพละศึกษาและนันทนาการเนาะ อันดับที่หนึ่งคือแน่นอนต้องมี portfolio ที่เป็นเรื่องของใช่ไหมครับ
ใช่ครับเรื่องกีฬา
ความสามารถด้านกีฬาเนาะ ใช่ไหมเอ่ย
ใช่
เพราะว่าเวลาสมัครผ่านแล้ว คุณสมบัติผ่านทั้งเรื่องเกรดเฉลี่ย แล้วก็ผลงานเบื้องต้น จะต้องมาผ่านการทดสอบสมรรถนะทางร่างกาย
สสมรรถภาพใช่ครับ
ใช่ไหมครับ แปลว่าต้องเตรียมความพร้อมเรื่องร่างกายยังไงพี่แมนยู
ก็ก็จะมีเรื่องของการแบบการวิดพื้นการซิทอัพอะไรประมาณนี้นะครับเป็นทดสอบสมรรถภาพทางกาย
อ่า อืม
ทั่วไปครับผม
อืม ดูเรื่องของการเช็คความพร้อมเนาะในการเข้ามาเรียน
ใช่ครับ
คือในคณะศิลปศาสตร์หลักสูตรอื่นเนี่ยจะสัมภาษณ์ที่อาคารของคณะศิลปศาสตร์
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ยกเว้นพละศึกษานันทนาการต้องไปที่อาคารยิมเนเซียม
อืม ยิมเนเซียมครับ <chuckles> ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ แต่ว่าจะต้องเตรียมความพร้อมเรื่องของร่างกาย
ก็พละเป็น
ใช่ไหมเอ่ย
เป็นวิชาที่หนักหน่วงเรื่องปฏิบัตินะครับก็ต้องเข้าใจกันด้วย
อืม อ่า อ่า โอเค เอ่อ รายการอาจารย์เองจริงๆแล้วมีโอกาส เอ่อ ได้รับเกียรติสัมภาษณ์ เอ่อ เพื่อนๆแล้วก็รุ่นพี่ที่มันอยู่หลายๆเทปนะ ส่วนมากก็จะเป็นทั้งพี่ที่เป็น
ครับผม
เอ่อ เยาวชนทีมชาติ แล้วก็ทีมชาติ แล้วก็มีบางส่วนที่ เอ่อ เป็นคนที่สนใจด้านกีฬาเข้ามาเรียน ใช่ไหมครับ เพราะว่าอาจารย์มองว่าโอกาสในเรื่องของหลังสำเร็จการศึกษาไปแล้วค่อนข้างกว้างเนาะ
ใช่ครับ
พี่ พี่มันยูมองในเรื่องของอาชีพหลังสำเร็จการศึกษาว่ายังไงบ้างของหลักสูตรนี้
ใช่ครับ ก็ก็จะมีในเรื่องของฟิตเนสครับผมฟิตเนสเทรนเนอร์แล้วก็จะมีเรื่องของเกี่ยวกับทางด้านการจัดการกีฬาแล้วก็จะ
โอเค อืม อ่า
เป็นเกี่ยวกับโรงแรมอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับที่แบบมีฟิตเนสให้
อืม ครับ เห็นเห็นได้จากความหลากหลายขององค์กรที่ทางหลักสูตร
ประมาณนั้นครับ
เอ็ม โอ ยู ร่วมเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็พี่ พี่ๆรุ่นแรกๆเลย สองรุ่นแรกที่ไป อ่า ฝึกในเรื่องของสหกิจศึกษาตอนปีสี่เทอมหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
เพราะช่วงเทอมนี้พี่มันอยู่ก็ต้องเริ่มหา contact องค์กรใช่ไหมครับ
กำลังหาเลยครับ <chuckles>
ที่จะต้องอ่าที่จะต้องไปฝึกสหกิจตลอดทั้งปีสี่เทอมหนึ่งเลยยาวสี่เดือนเลยใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับ
อ่า โอเคครับผม มาพูดถึงช่วงของการเตรียม portfolio ดีกว่า เพราะว่าทราบมาว่าเข้ามาในรอบ ที แคท หนึ่ง portfolio หนึ่งแน่นอนคือ
ใช่ครับ
จี แพ็ค รวมที่สมัครเข้ามาได้ ต้องอยู่ในเกณฑ์ที่ทางหลักสูตรกำหนด สามารถสมัครได้แล้ว อันต่อมามีเคล็ดลับในการเตรียมพอร์ตยังไงบ้างพี่แมนยู
ก็ตอนนั้นเหมือน
อืม
มีรุ่นพี่เชิญชวนมาว่าเออเนี่ยถ้าอยากเรียนกีฬาไปด้วยนะแล้วก็อยากเรียนไปด้วยทางมหาวิทยาลัยของราชมงคลเนี่ยเขา
อืม อืม
support เรื่องนี้นะ
ครับ
แล้วก็แต่ว่ามีข้อแม้ว่าต้องมีผลงานของระดับประเทศ
อืม ครับ
รุ่นในในรุ่นของผมนะครับ
อาๆ
มีผลงานระดับประเทศก็เลยโอ้เคยไประดับประเทศอยู่สองรอบ
ครับผม
งั้นเราก็เอาผลงานนั้นอะใส่เข้ามาเลยแล้วก็ติดมาคัดตัวที่
ครับ
ธัญบุรีครับผม
อืม ช่วง ช่วงนั้นกีฬาของพี่แมนยูคือวิ่งใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมครับอา ขยายความนิดหนึ่ง ช ช่วงนั้นแข่งระดับไหนเอ่ย ของช่วงอยู่ ม.ปลาย
ก็ไต่จากระดับเขตไประดับประเทศครับ
อืม ครับ
ตอนแรกก็เป็นนักวิ่งข้ามรั้วครับผมแต่ว่าพอขึ้นมหาลัยมาแล้วก็เป็นในอยู่ในทีมวิ่งผลัดครับแล้วก็ sprinter ครับ
อืม อืม แปลว่าชีวิตก็คือผูกพันกับการเล่นกีฬาอยู่แล้วด้วย ใช่ไหมครับแต่เรื่องเกรดก็สำคัญนะอาจารย์ว่า
ใช่ครับใช่
ถูกไหมครับ
ก็การเรียนไม่สามารถทิ้งได้ครับ
อา ถูกต้อง เพราะว่าจะต้องทำผลการเรียนอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถสมัครเข้ามาได้ก่อน ถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
มา มาพูดถึงช่วงวันสัมภาษณ์จำได้ไหม เพราะว่ายังไงไปอาคารยิมเนเซียมไปทดสอบร่างกายแล้ว ก็ต้องมีการพูดคุยกับกรรมการด้วย ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ท่านคณาจารย์เนาะ พอ พอจำคำถามได้ไหม ว่าเผื่อน้องๆจะได้เตรียมความพร้อมได้
ก็เขาก็จะถามเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ
เราแน่ใจไหมว่าจะเรียนไหวเพราะว่าสาขาพละเนี่ยขึ้นชื่อว่า
อืมอืม <chuckles>
โหดมากๆในเรื่องของการปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืม
ของสาขาอื่นก็จะเรียนในที่ในห้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ว่าของสาขาพละอาจจะกลางแจ้งอย่างเงี้ยสนามอย่างเงี้ยครับผม
ครับอืม อืมครับอาๆ ครับผม
ก็ เตรียมความพร้อมให้ดีนะถ้าถ้าติดขึ้นมา
โอเค
ต้องเรียนให้เต็มที่ประมาณนั้นครับ
อืม งั้น งั้นอันดับแรกคือคำถามในเชิงจิตวิทยาเนาะว่าพร้อมในการเข้ามาเรียน ใช่ไหมครับ แล้วแบ่งเวลายังไงได้บ้าง ใช่ไหมเอ่ย แต่อย่าลืมว่าช่วงบรรยากาศปีหนึ่งอะเราเล่าเข้าถึงช่วงที่ผ่านการสัมภาษณ์มาแล้วเข้ามาเรียนแล้ว เอ่อ ช่วงปีหนึ่งแน่นอนเป็นช่วงของกิจกรรมของ Freshy เนาะ ใช่ไหมครับกิจกรรมค่อนข้างเยอะด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องปรับตัวกับการเรียน แล้วที่สำคัญคือเราไม่ได้เรียนแค่สาขาเกี่ยวข้องกับด้านพละศึกษาอย่างเดียวเนาะ เรามีการเรียนรายวิชาพื้นฐานมาด้วย
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมครับเพื่อนมีส่วนช่วยยังไงบ้าง แล้วก็อาจารย์มีส่วนช่วยยังไงบ้างครับ
ก็ในเรื่องของเริ่มจากที่คณะก่อนแล้วกันนะครับ
อืม
ที่ผมได้ตำแหน่งมาก็คณะเขาช่วยเรื่องของเวลาเรียน
อืม
แล้วก็จะให้เราแบบเวลาถ้าเราจะไปทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้ก็สามารถบอกทางอาจารย์ได้เลย
อือฮึ อืม
และทางคณะเขาจะเคลียร์เรื่องเวลาให้ส่วนทางอาจารย์ก็จะเข้าใจเรื่องงานเรื่องหน้าที่อะไรอย่างนี้
ครับผม
ก็จะไม่ว่ากัน
อา โอเค
<laughs> ส่วนเพื่อนก็ช่วยกันดูงานให้
อืม
ว่าวันนี้มีงานอะไรบ้างวันนี้อะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เขาพูดว่ายังไงบ้าง
ครับผม
เราก็ไปตามทีหลัง
อือฮึ
ครับผม
โอเค เอ่อ ก่อนที่ปัจจุบันจะมา เอ่อ ประกวดเรื่องของตำแหน่งเนอะ Mister Global Thailand สองพันยี่สิบห้า อาจารย์มองว่าน่าจะมีเวทีเริ่มต้นใช่ไหมครับ ตั้งแต่เริ่มต้น
ใช่ครับ
เห็นทราบมาว่าเริ่มประกวดตั้งแต่ตัวแทนระดับของ Freshy Boy and Girl ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ของระดับคณะก่อน เพราะตอนนี้พี่แมนยูสังกัดอยู่ที่คณะศิลปศาสตร์เนาะ
ใช่ครับ
หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าสาขาที่กำลังเรียนอยู่คือพละศึกษาและนันทนาการเนี่ยสังกัดอยู่กับคณะศิลปศาสตร์
ใช่ครับ
ใช่ไหมเอ่ย ถูกไหมครับ อ่ะ เราย้อนช่วงเฟรชชี่หน่อยว่าเริ่มประกวดเวทีแรกตั้งแต่ตัวแทน อ่า สาขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ของ อ่า ทูตกิจกรรมหรือ Freshie Boy and Girl ของ อ่า ศิลปศาสตร์แล้วกันเนาะ อ่ะ ตอนนั้นเริ่มต้นยังไงเอ่ย เราย้อนนิดนึง
ตอนแรกผม ผมเป็นเด็กกิจกรรมอยู่แล้วครับแล้ว
อืม
พี่เขาประกาศว่าเนี่ยจะมีทูตกิจกรรมนะ อะไรคือทูตกิจกรรมครับพี่
อืม <laughs>
<laughs> ก็เลย เฮ้ย ลอง ลองดูอะไรอย่างเงี้ย พอพี่เขาก็มาชวนถึงสนามเลยว่า
อืม ครับ
น้องแมนไปให้พี่นะ เป็นตัวแทนสาขาพละของเราอะไรอย่างเงี้ย
อา อา
ก็เลยว่า จะดีเหรอครับพี่อะไรเงี้ย
<laughs>
ก็ไปดูอะไรเงี้ย
เออ
ก็สนุกดีครับ ก็ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆในเรื่องของการตอบคำถามการ การพูดคุยกันเข้าสังคม
อืมๆ
แล้วก็
ครับ
การเดิน แล้วก็สร้างความกล้าให้ตัวเองด้วย
อืม
เป็นเวทีที่สร้างความมั่นใจให้กับนักศึกษาได้ดีเลย
ครับ อืม ครับ เพราะว่าต้องใช้เวลาหลังเลิกเรียนใช่ไหม
พอ
ในการฝึกซ้อมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ ๆ
แปลว่าเริ่มต้นตั้งแต่พี่ในสาขาเนี่ยทาบทามก่อน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ แปลว่าต้องเป็นตัวแทนของสาขาก่อน แล้วก็มาแข่งระดับของหาตัวแทนคณะแล้วกัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ที่เป็นทูตกิจกรรมหรือ Freshie Boy and Girl เนาะใช่ไหมครับ เห็นว่าคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
คือได้ที่สองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็ ปีของผมก็พิเศษหน่อยตอนนั้นได้สาขาพละศึกษาได้ตำแหน่งคู่เลยก็จะเป็นที่หนึ่งกับที่สองผมได้ที่สองครับผม
อ่า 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 ครับผม อ่า โอเค เอ่อ เวทีแรกให้ประสบการณ์อะไรเราบ้าง
ก็มิตรภาพครับ
โอเค
เรื่องของ friendship ก็คือ
อืม
ในตอนปีหนึ่งเข้ามาก็เราก็รู้กันอยู่ว่าเราหาเพื่อนยากมากที่จะเข้าใจเราอะไรเงี้ยแต่พอแบบเราได้ประกวด
อืม อา ครับ
Freshy อะไรเงี้ยเราเจอกับเพื่อนๆคณะอื่นด้วยได้แลกเปลี่ยนความคิดกันเราก็มีเพื่อนคณะอื่นแล้วก็มีเพื่อนๆของสาขาอื่นมากขึ้น
อืม ครับ อืม ครับ
อันนี้คือเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก
อืม โอเค เอ่อ จะเสริมให้นิดหนึ่งแล้วกันเนาะ เพราะว่าคณะศิลปศาสตร์เองอะ จริงมีภาควิชาค่อนข้างเยอะมาก
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นภาควิชาที่น่าสนใจหลาย ๆ หลักสูตรเลยใช่ไหมครับ เอ่อ หนึ่งแน่นอน เอ่อ พี่แมนยูก็ได้รู้จักเพื่อนต่างสาขาด้วย
ใช่ครับเพราะผมมามาคนเดียวเลยครับที่นี่
ใช่ไหมครับ อา เออ <laughs> อ่า เพื่อน ๆ อาจจะมองว่าเรียนพละอาจจะดูแบบว่า ใช่ไหมเอ่ย เอ่อ เข้าถึงได้ยากไหมในการพูดคุยใช่ไหมครับ แต่พอได้มารู้จักกัน
ใช่ครับ
อะ อย่างน้อยได้รู้จักเพื่อนหลากหลายขึ้น แล้วก็ถือว่าเป็นเวทีเริ่มต้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
จะลืมถามไปว่าก่อนหน้าที่จะเข้ามา เอ่อ เรียนระดับอุดมศึกษาเคยประกวดอะไรมาก่อนไหมในเรื่องของกิจกรรมหรือเน้นเล่นกีฬาอย่างเดียวเลย
กีฬาอย่างเดียวเลยครับ
อืม ครับผม
ก็มันมาพลิกผันตอนที่ประกวดทุกกิจกรรมนี่แหละครับ
อืม อ่าโอเคครับผม เวทีต่อๆจากนั้นก่อนจะมาเวที Mister Global Thailand แล้วกันเนาะเอ่อพี่มิยูสามารถพูดได้ใช่ไหมว่าเวทีหลังจาก
ได้ครับ พูดพูดได้ครับพูดได้
แข่งเอ่อระดับของคณะใช่ไหมครับ เวทีถัดไปคือเวทีอะไรเอ่ย
ก็เป็นเวทีของ Mister Angel ครับ แล้วก็ Mister Landscape ครับ
อืม
แล้วก็มาได้ของเวที
ครับ
Mister Global Thailand สองพันยี่สิบห้า ครับ
ครับผมแปลแปลว่าเวทีแต่ละเวทีก็เริ่มสะสมประสบการณ์เนาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ความยากที่สุดเวลาประกวดเราเรามองคือเรื่องอะไรเอ่ย
เรื่องของการตอบคำถามครับ
อ่าโอเค
มันขึ้นชื่ออยู่แล้วครับ เรื่องของการประกวดการตอบคำถามคือ
<laughs> กำลังจะตรงกับที่อาจารย์จะถามต่อจากนั้นเลยว่า
สุดๆเลยครับ
จากเดิมอาจารย์มองว่าโดยเฉพาะคนที่อ่าเน้นกีฬาอย่างเดียวอะเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกับการใช่ไหมครับ ต้องพูดต่อหน้ากล้องใช่ไหมเอ่ยหรือว่าต้องดูข้อมูลอะไรที่เป็นณปัจจุบันเนาะในการตอบคำถามใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็ ใช่ครับ
ฝึกฝนยังไงบ้าง หรือจะมีให้เครดิตพี่ๆคนไหนบ้าง ระหว่างการฝึกซ้อมตัวเอง
ก็แรกๆก็ไม่ชินเลยครับที่ ต้องมาพูดกันหน้ากล้องแล้วไม่รู้จะตอบยังไงเลย
อืม <laughs>
ประสบการณ์แรกๆคือตื่นเต้นมากทุกครั้งที่ได้สัมภาษณ์เลย
อืม ครับ
ตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่
อาโอเค แต่อาจารย์ว่าอ่ามันจะมีประสบการณ์เรื่อยๆเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ความคุ้นชิน
แล้วก็ความเป็นตัวของตัวเองอาจารย์ว่าจะน่าน่าสนใจด้วยถูกไหมเอ่ยหลักๆก็คือที่พี่บรรยูพูดก็คือการพูดคุยกับพี่นักข่าวหรือว่าทีมงาน แต่บนเวทีถูกไหมเอ่ยอันนั้นอาจารย์มองว่าทวีความตื่นเต้นไปอีกด้วยไหม
ใช่ครับ ก็
มีมีมีกลยุทธ์หรือว่าวิธีการฝึกซ้อมยังไงบ้างลองเล่าให้น้องๆฟังนิดนึง
ก็ บนเวทีที่ไปเรียนตอบคำถามมาก็จะเรียนกับครูตุ้ยครับผม
ครับ
ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการตอบคำถามการคิดแล้วก็วิธีการหายใจที่สำคัญคือวิธีการหายใจเลยครับ
อืม อา อา
ถ้าเราพูดแล้วเราไม่หายใจสมองเราจะแบบดึงออกซิเจนไม่ทันแล้วมันจะคิดไม่ทันเลยครับ
อา อา อา
มันจะตอบแล้วมันจะ dead air
อืมครับผมแปลแปลว่าการฝึกฝนใช่ไหมก็จะช่วยเรื่องพัฒนาบุคลิกภาพเรา
ใช่ครับใช่ ใช่ครับผม
ถูกไหมครับอาจารย์มองว่าอ่าประยุกต์เอามาใช้กับวิชาชีพในอนาคตเราด้วยเนาะในสาขาที่เราเรียนได้ด้วย
ได้ครับในเรื่องของการ
ใช่ไหมครับ
present มีผลมากๆเลยครับ
อืม อืม
เพราะวิชาแต่ละวิชาก็อาจจะมีในเรื่องของการ present ด้วย
ครับผม เอ่อเท่าที่ตอนนี้เนาะพอดีอาจารย์ดูแลเรื่องสื่อสารองค์กรประชาสัมพันธ์ของทางคณะที่สื่อสารมวลชน ก็จะมีโอกาสได้รู้จักกับอาจารย์ทั้ง สิบสอง คณะเลยที่เป็นอาจารย์ที่ดูแลด้านประชาสัมพันธ์เนาะหนึ่งในนั้นก็จะมีอาจารย์ที่ดูแลของสื่อของศิลปศาสตร์ เท่าที่อาจารย์ติดตามไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ต่างๆเนาะพี่มันยูเนี่ยก็จะเป็นพี่ที่มาเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหมครับหรือว่าทำกิจกรรมให้เวลาให้กับทางคณะศิลปศาสตร์กับทางมหรธัญบุรีค่อนข้างเยอะมากอันนี้อาจารย์ต้องชื่นชมเรื่องนี้เนาะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม งั้นจะต้องคุยเรื่องว่าแบ่งเวลายังไงถูกไหมเอ่ยเออ
ก็ ต้อง
ทั้งเรียนด้วยถูกไหมเอ่ยแล้วก็ต้องมีมีในเรื่องของการทำกิจกรรมทั้งแบบในในวิชาเรียนด้วยแล้วก็โปรโมทประชาสัมพันธ์เนาะให้ทางมหาวิทยาลัยแล้วก็ทางศิลปศาสตร์ด้วยแบ่งเวลายังไง
ใช่ครับใช่ใช่ ก็เวลาโปรโมทของคณะก็จะเป็นในเรื่องของ
อือฮึ
เวลาเลิกเรียนครับผมเพราะว่าผมไม่อยากให้กระทบกับการเรียนด้วยแล้วทางคณะก็ไม่อยากให้การสัมภาษณ์อะไรอย่างนี้กระทบกับการเรียนของผมด้วย
อือฮึ อืม อืม
ก็เวลาเลิกเรียนเขาก็จะนัดกันครับว่าเนี่ยแมนยูวันนี้อาจารย์มีคอนเทนต์อันนี้นะอยากให้แมนยูเชิญชวนน้องๆมา
อืม อา อาอืม
ทำมา
อืม
มาเรียนที่นี่อะไรอย่างเงี้ยสาขาพละมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ส่งต่อรุ่นสู่รุ่นไปแล้วครับรุ่นน้องก็ทำไปแล้ว
ครับอืม อา อืม อา ดีมากเลย เอ่อ วันนี้ที่เราบันทึกรายการกัน ก็เพิ่งทราบว่าเมื่อวานเดินทางไปที่หาดใหญ่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
เอ่อ ไปช่วยพื้นที่จริงด้วย ลงพื้นที่จริง แล้วก็เดินทางมา อ่า ให้สัมภาษณ์กับทางรายการ ที เฟชชี่ เราด้วยนะ อาจารย์มองว่า อ่า หนึ่งแน่นอนต้องชื่นชมเรื่องของการแบ่งเวลา แต่สุขภาพก็สำคัญนะอาจารย์ว่าถูกไหมครับ ถึงแม้
การพักผ่อนครับผม
เราเรียนด้านพละก็จริง แต่มันก็ต้องพักผ่อนด้วยใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับ
ยิ่งตอนนี้อยู่ปีสามเทอมสองแล้วถูกไหมครับ ว- วิชาเริ่มค่อนข้างเข้มข้นขึ้นด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องเริ่มทำตัวโปรเจกต์แล้วด้วยไหม ปีสามเทอมสองใช่ไหมครับ
โปรเจกต์ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อ่า แล้วก็ต้องหาบริษัทที่เราต้องไปสหกิจศึกษาด้วยใช่ไหมครับ
อันนี้ยากสุดเลยครับในเรื่องของการหาบริษัทที่จะต้องไปสหกิจนะครับผมเพราะว่า
อ่า ครับผม
มันต้องคุยกับทางต้นบริษัทด้วยแล้วก็ทางมหาลัยด้วยหลายต่อมาก
อืม ครับ อ่า ใช่ ถูกต้อง แล้วที่สำคัญคือต้องทำเกรดเฉลี่ยให้สามารถไปรูปแบบสหกิจศึกษาได้ด้วยใช่ไหมครับอันนี้ก็สำคัญมากเพราะว่าอาจารย์พูดตั้งแต่
ใช่ครับ
อ่า ต้น ต้นรายการเลยว่าความสำคัญตั้งแต่การเรียนของพี่บรรยูตั้งแต่ม.ปลายเนาะที่จะเข้ามาเรียนได้มาสอบในแต่ละรอบได้ แล้วตอนที่เรียนอยู่ถูกไหมครับ ก็ต้องแบ่งเวลาในการสะสมเรื่องเกรดเฉลี่ยเนาะ งั้นตรงนี้อาจารย์มองว่าบทบาทอาจารย์ในหลักสูตรเนาะ
ใช่ครับ
อาจารย์ในคณะ แล้วก็เพื่อนๆมีบทบาทสำคัญมากๆเลย งั้นให้ความเชื่อมั่นอีกรอบนึง
ใช่ครับ
ถ้าน้องๆสนใจจะมาสมัครสาขาพละศึกษาและนันทนาการเนาะ โดยเฉพาะตอนนี้ เอ่อ เทปที่เราบันทึกอยู่เนี่ย ออนแอร์ก็คือวันรุ่งขึ้นจะวันสุดท้ายแล้วในการรับสมัคร อ่า พี่บรรยูให้ความเชื่อมั่นอีกรอบนึงว่าน้องๆเข้ามาเรียนแล้ว อ่า บรรยากาศในการเรียนเพื่อนๆ แล้วก็คณาจารย์ อ่า มีเรื่องของการ support ยังไงบ้าง โดยเฉพาะสาขานี้ครับผม
พูดในเรื่องของสาขาพละแล้วกันนะครับก็สาขาพละอาจจะอยู่กันแบบครอบครัวแบบพี่น้องครับผมเพราะว่าไปไหนเราเจอรุ่นพี่เราเจออะไรอย่างเงี้ยคือจะสนิทกันหมดเลยครับแล้วก็
อืม อืม ครับ อืม อา
ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีเพื่อนครับทางสาขาและทางคณะเขาจัดกิจกรรมให้พวกคุณเต็มที่มากๆให้พวกคุณได้ไปหาเพื่อนกันในกิจกรรมนั้นแบบเยอะมากๆก็สิ่งที่สำคัญในการเป็นเฟรชชี่ก็คือมิตรภาพครับ
อืม ครับ
friendship ผมบอกไปแล้วก็คือถ้าเราไม่มีเพื่อนเราจะจบได้ยากมากๆเลย
อืม อืม
ยังไงก็ต้องมีเพื่อนครับแล้วก็อย่าทิ้งการเรียนครับผมการเรียนก็สำคัญมากๆ
อา ดีมากเลย อ่า จะขยายความเพิ่มเติมนะ พอดีก่อนเข้ารายการจะมีโอกาสได้ดู ทีมผู้บริหารของทางมหรธัญบุรีเราสัมภาษณ์เนาะล่าสุดที่ว่า ใน topic เรื่องว่าหลักสูตรไหนที่กำลังมาแรงในมหรธัญบุรีของเราหนึ่งในนั้นก็มีหลักสูตรพละศึกษาและนันทนาการซึ่งมีจุดแข็งเพิ่มเติมแน่นอนเดี๋ยวพี่แมนยูเสริมให้อาจารย์ช่วยด้วยกันเนาะข้อแรกก็คือเรามีพี่บัณฑิตแล้ว
ได้ครับ ใช
ที่เพิ่ง่สำเร็จการศึกษารุ่นหนึ่งไปใช่ไหมครับ
ไปเมื่อกี้เลยครับผม <chuckles>
อ่าใช่แล้วก็ข้อสองก็คือเรามี เอ็ม โอ ยู ร่วมกับทางองค์กรเนาะทางบริษัทต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทางด้านสมาคมหรือกีฬาต่างๆ
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมครับเรามีอาจารย์พิเศษที่เป็น ผู้ฝึกสอนกีฬาทีมชาตินักกีฬาทีมชาติที่มาให้ความรู้เนาะใช่ไหมครับในหลักสูตรถูกไหมเอ่ยมีคณาจารย์ที่
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีความพร้อมมีสถานที่แล้วกันเนาะที่มีความพร้อมในเรื่องของการเรียน่ด้านพละศึกษาและนันทนาการถูกไหมครับ
ใช ใช่ครับ
และข้อสำคัญคือมีสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นเพื่อนใช่ไหมครับที่คอยช่วยเหลือเพราะว่า
ใช่ครับ
topic ต่อมาที่อาจารย์จะพูดถึงก็น่าจะเป็นเวทีที่เพิ่งผ่านมาอาจารย์ต้องยินดีอีกครั้งหนึ่งเนาะกับพี่แมนยูนะครับ
<chuckles> ขอบคุณมากครับ
กับเวที Mister Global Thailand สองพันยี่สิบห้า อาจารย์มองว่าคือมันเป็นเวทีระดับชาตินานาชาติด้วยซ้ำเนาะ
ใช่ครับ
งั้นอันเนี้ยยิ่งต้องมีเวลาในการเข้าร่วมกิจกรรม แต่เท่าที่อาจารย์ทราบก็คือพี่แมนยูไม่ได้เวลาพักการเรียนเลย
ใช่ ใช่ครับ
สามารถใช่ไหมครับยังอยู่ในสถานภาพนักศึกษา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมได้เต็มที่เลย
ใช่ครับ ก็ทาง
อ่ะอันนี้ให้เครดิตใครบ้างลองอธิบายนิดนึง
ก็ ก็ต้องให้เครดิตกับอาจารย์ทุกคน แล้วก็เพื่อนๆ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ ทางคณะครับผมถ้าทางคณะไม่ช่วยผมไม่สามารถที่จะ
อืม
เรียนต่อได้เลย เพราะว่ากิจกรรมของทาง
อืม
เวทีแน่นมากๆแล้วก็
อืม
ทางคณะเขาบอกว่า เรียน เรียนไปด้วย แล้วก็ ประกวดไปด้วยทำงานไปด้วย
อืม
อาจารย์เข้าใจสิทธิรักษ์มากๆนะเพราะฉะนั้นไม่ต้อง
อืม
drop หรอก
อืม
เดี๋ยวทางคณะจะช่วย
ครับผมอืม
คือผมเจอคำนี้ไปผมซึ้งมาก
<laughs> เออ มิมิน่าทำงานช่วยทางคณะกับมหาวิทยาลัยเต็มที่เลยใช่ไหมเอ่ย
ก็เลยแบบ ใช่ครับ ใช่ <chuckles>
<laughs> ต่างต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วกันเนาะอีกบทบาทหนึ่งอาจารย์มองว่าเรื่องของครอบครัวด้วยใช่ไหมครับครอบครัวมีแรงผลักดันยังไงบ้างกับพี่แมนยู
ใช่ครับ ก็ครอบครัวจะสนับสนุนในเรื่องของสิ่งที่เราชอบครับ
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกีฬาหรือว่าการประกวดต่างๆคือว่าแต่เราชอบอะไรอะ
อืม
เราสามารถไปทางนั้นได้เต็มที่ได้เลย
ครับ
แล้วก็
อืม
สำคัญที่สุดก็คืออย่าทิ้งการเรียนครับผม
อืม อืมดีมากเลยแล้วหลังจากนี้คือช่วงของการดำรงตำแหน่งใช้ใช้คำนี้เนาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอ่อหนึ่งแน่นอนก็คือต้องทำงานกับทีมด้วยแล้วก็อยู่ปีสามเทอมสองแล้วก็ค่อนข้างหนักด้วยอันนี้อาจารย์มองว่าเอ่อต่อมาก็ต้องชื่นชมตัวพี่แมนยูด้วยแหละถูกไหมครับเพราะว่าอันดับแรก
ครับขอบคุณครับ
ตัวเราเองก็ต้องเป็นคนที่แบ่งเวลาได้ชัดเจนให้ได้
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ เพราะว่า เอ่อ เท่าที่อาจารย์ทราบมาว่าเพื่อนในคลาสก็จะมี เพราะว่าเท่าที่ทราบมาว่ารหัสรุ่น รุ่นสามของพี่แมนยูนี่มีเพื่อนสองกลุ่มเนาะ สอง section กลุ่ม A กับกลุ่ม B ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จะมีทั้งเพื่อนที่เป็น เอ่อ นักกีฬาทีมชาติ เยาวชนทีมชาติที่ต้องอยู่ในแคมป์ใช่ไหมครับกลุ่มนั้นก็จะต้องมีอาจารย์คอยดูเรื่องตารางเรียนให้
ใช่ครับ ใช
ถูกไหมครับแล้วก็ควบคู่กับการมา
่
มาเก็บงานเนาะตามย้อนหลังได้
ใช่ครับ
ของพี่แมนยูก็มีส่วนหนึ่งต้องชื่นชมเรื่องของอาจารย์มองว่าเหมือนกับนักศึกษาที่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะในมุมนี้ถูกไหมครับ เพราะว่าโอกาสที่เข้ามามันก็มีเรื่องของใช่ไหมครับกึ่งๆเหมือนกันเข้า
ใช่ครับ
เข้า เอ่อ เข้าไปในเรื่องของการทำอาชีพแล้วอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
งั้นความรับผิดชอบสำคัญมากถูกไหมเอ่ยเพราะว่าอาจารย์มองว่าทุกอย่างที่เข้ามามันมีเรื่องของแรงกดดันเข้ามาเนาะใช่ไหมครับแต่ต้องทำยังไงดีให้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
balance ตัวเองงั้นอย่าลืมแน่นอนอย่าลืมชื่นชมตัวเองด้วยถูกไหมครับเพราะว่าเป็นการให้โอกาสตัวเองเข้ามาเนาะงั้นอาจารย์มองว่าข้อแรกก็คือพี่มายูอย่าลืมชื่นชมตัวเองเพราะว่าเราเปิดโอกาสให้ตัวเองเนาะในการเข้าสู่โอกาสต่างๆแล้วก็ทีมงานที่
ขอบคุณมากครับ
support เราตลอดเวลาถูกไหมครับแล้วก็หลังจากนี้อาจารย์มองว่า
ครับผม
น่าจะมีประสบการณ์ตรงส่วนนี้เพิ่มไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วก็สำคัญคือพี่มายูยังแบ่งเวลาในการทำกิจกรรมแล้วก็โปรโมทใช่ไหมครับทั้งทางหลักสูตรทั้งคณะแล้วก็กิจกรรมรวมของมหาวิทยาลัยใช่ไหมครับแล้วก็ตอนนี้เห็นว่ามีการแบบช่วยแนะนำงานน้องๆด้วยเนาะส่งต่อใช่ไหมครับน้องๆที่จะเข้ามาทำกิจกรรมงั้นช่วงท้ายจริงๆของรายการอาจารย์น่าจะให้พี่มายูแนะนำเรื่องที่ว่าน้องคนไหนที่สนใจจะเข้ามาเรียนที่มหรธัญบุรีของเราไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับ
สาขาพละศึกษานันทนาการหรือทั้ง สิบสองคณะเลยน้องๆที่เป็นคนที่เป็นเจนปัจจุบันเนาะคือทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอ่ะ มีเคล็ดลับในการแบ่งเวลานี้ยังไงดีกว่าโอเค
ก็ ทางของคณะเราก็เข้าใจเรื่องของเด็กที่เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยมากๆเลยนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ใครที่อยากจะ มาตามหา ตัวเองแล้วก็
อืม
อาชีพในอนาคตของตัวเองที่นี่ก็ที่นี่มี หลายอย่างที่น้องๆกำลังตามหาอยู่นะครับ
อ่าดีมากจบสวยมาก
ลองดู
<laughs> อ่าโอเคครับผมจริงๆช่วงท้ายจริงๆของรายการนะอาจารย์สรุปว่าจากการพูดคุยกันตลอดยี่สิบกว่านาทีกับพี่แมนยูนะสิ่งที่สัมผัสได้ก็คือหนึ่งแน่นอนการเปิดโอกาสให้กับตัวเองเนาะใช่ไหมครับแล้วก็ไม่ลืมที่จะขอบคุณคนที่ support เราใช่ไหมครับแล้วก็หลังจากนี้อาจารย์มองว่าอาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงแหละปีสามเทอมสองแล้วถูกไหมครับแล้วก็
ใช่ครับ
เดี๋ยว หนึ่งทับหกเก้าก็ต้องไปรูปแบบของการสกิจศึกษาแล้วในรูปแบบองค์กรเพื่อเตรียมความพร้อมตัวเองเข้าสู่ รูปแบบของการทำงานเต็มตัวเนาะใช่ไหมครับเพราะจริงๆแล้วอาจารย์ว่าเวลาผ่านไปเร็วนะตอนนี้อยู่ปีสามเทอมสองแล้วอะถูกไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแป๊บเดียวก็จะจบแล้วครับผม
อ่าถูกต้องถือว่าเป็นคนที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้ค่อนข้างเต็มที่มากเลยเพราะว่ามหรธัญบุรีของเราให้โอกาสนักศึกษาเนาะที่เปิดโอกาสกิจกรรมหลากหลายมากที่มาร่วมพูดคุยกับอาจารย์แจ็คใน RT Freshy เนาะเกือบทุกๆเทปเลยเราอาจารย์เองก็ได้ประสบการณ์กับแขกรับเชิญแต่ละเทปเลยในการมาร่วมพูดคุยกันนะครับ
ครับผม
ท้ายจริงๆของรายการต้องฝากช่องทางการติดตามแล้วกันเนาะนอกจากการรับฟังผ่าน เอฟ เอ็ม แปดสิบเเก้าจุดห้า Innovation for Life แล้ว เดี๋ยวทางทีมงานโดยเฉพาะพี่จ๋านะจะไปตัดรายการของเราเป็นไฮไลท์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะนอกจากฟังเสียงแล้วเห็นหน้าเราด้วยนะครับ ผ่านช่องทางของ Youtub เนาะใช่ไหมครับ
ได้ครับ
แล้วก็ตัดไฮไลท์ไปช่องทางของ TikTok ที่เป็นเทรนด์ปัจจุบันตอนนี้อยู่นะครับเอ่อง่ายๆเลยในการ Search Engine ก็คือ RMUTTRadio นั่นเองนะครับผม วันนี้จริงๆถึงช่วงเวลาท้ายจริงๆของการพูดคุยกับเอ่อพี่แมนยูนะครับ ซึ่งเอ่อตอนนี้ปัจจุบันเป็น Mister Global Thailand สองพันยี่สิบห้า นะครับ เต็มอิ่มจากการพูดคุยเนาะแล้วก็ทำให้น้องๆได้รู้จักสาขาพละศึกษาและนันทนาการคณะเอ่อศิลปศาสตร์เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็หวังว่าน้องๆที่มองพี่แมนยูเป็นไอดอลแล้วกันเนาะที่อยากจะเข้ามาเรียนทั้ง สิบสอง คณะในมหรธัญบุรีของเรา หรือโดยเฉพาะสาขาที่พี่แมนยูกำลังเรียนอยู่เนาะสามารถเข้าไปดูข้อมูลแต่ละหลักสูตรที่เปิดรับนะครับ ผ่านทาง โอ อาร์ อี จี ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ครับ วันนี้เต็มอิ่มมากๆเลย ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับ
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 กิจกรรมเพื่อการเรียนรู้ การแข่งขันเพื่อส่งเสริมทักษะ การประกวดเพื่อเติมเต็มประสบการณ์ พร้อมพูดคุยแนะนำหลักสูตรต่างๆที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัย แนะแนวการสอบการศึกษาต่อ ทั้งหมดนี้ ติดตามได้ใน RT Freshy ทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยุราชมงคลธัญบุรี